ทองเงิน
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอรินนะคะ
ทองเงิน ช้างไทยทองเงินช้างเออพี่ต้องมีช่างไทย
ที่จุวะ ฝากช่องบอก
อืม เดินเดินฟักช่อง
ฝากช่องอยู่ว่าวะอยู่ว่าวะ
ฟักช่องฟักช่อง กูปรับเราเหมือนเดิม
คู่ปรับเยอะกันคู่ปรับหนึ่ง <laughs> เขาเป็นคู่ปรับกันนะคะอรินกับ
ดูดูดูเตะเตะ
อรินกับพีทเฮ้ย
ผมก็เข้าไปจัดการ อยากจะมาที่ทำน้องอาเจียงเลย
สู้สู้สู้ สู้
เอาเองก็จามจาม จามจามจาม
อุ้ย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  อุ้ย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาสองคู่เลยแล้ว
เพื่อน ไอ้ยีนากี่ ไอ้จีเอลนัทอะกี่ไอ้เอลนัท ยีโบ อรินเฮ้ยเดินหาวิ่งมาแล้ว เห็นไหม
ไอ้ไม่ฟักจบ
จั่ว เอา
สั่ง
เอาสองงออ่ะ
เนาะ กูจะไปอะไรฟัก กูต้องเยอะอะไรมันกัดเลยช่วยกู
ไอ้หนูเอ้ย อยากออกเหรอ
อยากออกแล้วเปิดเลย
อยากอยากออกอยากออกไปไปวิ่งเล่นเหรอปะ
ไปเลยไอ้พ่อมาก่อน
อุ้ยอุ้ย ผิดผิด
ไอ้ป๊อปอยู่ไอ้ป๊อปอยู่
ผิดผิด
ไอ้ป๊อปอยู่ ไอ้ป๊อปช้างดุ
ดุ
ดุ ช้างดุ ดุ ดุดุ ได้เปิดได้ไหม เอาไป ไอ้เย็บเราไง พี่มันเปลี่ยนตลาดเป็นซอยถ่ายคลิปอยู่ ผมถ่ายคลิปอยู่ ผมรู้แล้ว เอาครับ
ไอริน ไอริน ไอรินคะ เอ้า ไปแล้ว
ก็ดีครับ มันจะกิดการมากดูอยู่ เฮ้ย แก เล่นเหมือนเดิมเลย
ไอเอลนาดไปแล้ว
ท้ายนี่หว่าพี่ นี่ดูสิ
ไอเบอร์โน
ไม่นั่นอะไรเนี่ย
สอบไม่เคยไม่เคยไปด่าอุ้ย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 
มันตีน ไอ้เจนพวก พวกเราจะมันชอบกัน
ไอ้นี่ก็ยิงบนเดาได้กี้ ไอ้ดิงจะบนเอลนาตัว
โอ้ยเทป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขากลางยังเป็นไงเจียง
ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องพลอยก่อน
ช่วยดู จำเธอเลยแม่เด้
มายีน่าอยู่ ยีน่า ไอ้นี้งานเลยเลย อุ้ยอุ้ยไม่ยอมไม่จะเล่น อลินแม่บอกอย่าไปยุ่งอลินสะบัดหัวเลยค่ะอลินสะบัดหัวเลย เดี๋ยวเรารอ แม่กวาด ขี้น้องป๊อปเอ้ยกวาดกวาดขี้ช้างเสร็จก่อนนะคะ ร้อน น้องพลอยท้องอีกแล้วนะคะเนี่ย น้องพลอยเป็นแม่น้องมิ้นนะคะวันนี้น้องวันนี้น้องมิ้นกลับบ้านแล้ว ไม่เห็นน้องมิ้นวันนี้น้องมิ้นกลับบ้านแล้วค่ะ อลินอลินทำอะไรคนเดียวอ่ะ อืม จะไปยุ่งกับรถใสนะคะนะเอ้ยไปไปไปยุ่งกับรถเข็น มีอะไรกินหรือเปล่า มันมีอะไรกินหรือเปล่าอ่ะอลินหาของกินหรือเปล่า เฮ้ย เนี่ยนะก็อยู่เฝ้าน้องพลอยนะคะ พลอย พลอยถอย ถอย ถอยมา ถอยมามามา ถอยถอยมาถอย ถอยมาเนี่ยเออ ฮะ เน่ไอเน่ ไอโกนาอัม อืม อุ้ยแสงเข้าสวยมากเลยค่ะทุกคน ให้ยังกินอยู่ตรงนี้แหละ หญ้าเยอะนะคะตรงนี้ ดูนางอลินดูความป่วนของนางค่ะ ทุกคนเห็นความป่วนของนางไหม นางป่วนมากเลยอะ นางทำอะไรอะ มันมีอะไรกินหรือเปล่า ตรงนั้นมันมีอะไรกินหรือเปล่าอะ ฮะ มันมีอะไร เออ ดูนะ ดูนางยืน ความซนของนางอะนะ นี่ค่ะ อืม ดูหางน้องพลอย หางพลอยสะบัดนะคะเนี่ย <laughs> หนูอยากช่วย หนูอยากช่วย หนูอยากช่วยค่ะทุกคน ช่วยให้มันป่วนกว่าเดิม ให้มันวุ่นวายกว่าเดิม พลอยถอย พลอย อยากให้น้องพลอยกินนะคะน้องพลอย จ้า ระวังลูกนะ ค่ะ พลอยถอยมา เอาเอาเอา เอา ดูนางมายืนบัง อะไรอ่ะ พลอย ทุกคนเห็นน้องเห็นน้องอลินไหมคะ ใช่ เฮ้ยจะไปด้วยถอย ถอยมายืนบังอ่ะทุกคน อืม เฮ้ยดูนางเอ้ยเห็นตูด ดูนางพลอย ดูนางพลอยค่ะ ไหนเห็นทุกคนเห็นนางไหมคะ เฮ้ยในนั้นมันมีอะไรกินไหมอะ ในนั้นมันมีอะไรกินไหม ทุกคน นางคนนางคนรถเข็น อ้าวทุกคนไม่เห็นนางเฮ้ยนางนางไปรื้อรถรถเข็นแล้วค่ะถอยถอย ถอยมา ไปแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอดินด้วยนะคะ บ๊ายบาย